สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ eva gamer กิติวานเจ้าเก่านะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Chiikawa Horror นะครับผมเป็นเกม Roblox นั่นเองอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนวเนื้อเรื่องในหมู่บ้านของ Chiikawa ซึ่งปกติใน Chiikawa จะเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักใช่ไหมล่ะวันนี้มาปิดเขาเรียกมาผิดธีมมาแนว horror น่ากลัวโอ้โหมันจะเป็นยังไงฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นครับผม นี่คีย์บอร์ดที่ผมแนะนำเช่นเคยครับผม Keychron V6 Max นะครับ คีย์บอร์ดสำหรับชาวเกมเมอร์ที่ชอบความเงียบ เพราะมันเป็น Silent Switch นั่นเองครับ ใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถกดได้เลยครับผมที่ผมปักตะกร้าไว้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดที่ผมแนะนำและผมก็ใช้เพราะว่ามันเงียบมากเหมาะสำหรับคนแบบว่าอัดงานกลางคืนเล่นกลางคืนหรือเล่นในที่ที่ไม่ต้องการรบกวนใครนะครับผมคีย์บอร์ดตัวนี้แนะนำเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบ full size เราสามารถหารุ่นอื่นได้นะผมเพราะมันเป็นคีย์บอร์ด wireless นะครับผมเป็นแบบว่าบลูทูธก็ได้เป็น wireless ก็ได้ครับผมหรือเชื่อมต่อแบบ Type C เข้าคอมก็ได้ยังไงได้หมดเลยครับผมให้ทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น Android iOS MacBook หรือ Windows ได้หมดเลยนะอย่าลืมใครสนใจกดได้ครับผมที่ตะกร้าแถวนี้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 โอเคไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับ
โอ้
อืม
ย
ง่ว
<sighs>
โอ้ย
งจัง
เออ
นาฬิกาปลุกแล้ว
เออต้องตื่นแล้วเหรอเนี่ย
ได้เวลาแล้วเหรอเนี่ยถึงเวลาต้องลุกแล้วเพื่อน
ยังง่วงอยู่เลยอ่
เออ
ไม่
ๆ
ะ
ง่วง
นาฬิกา
ฉันก็ง่วงอ้าว
มากเลย
พวกเราเป็นกระต่ายเผ่าพันธุ์เดียวกันใส่กระโปรง
อ้าว
อ้าว
ด้วย
นาฬิกาแปลกๆกับ
แปดสี่เหรอ
อย่างโป
เพื่อนดูดิ
๊
ดูนาฬิกามันแปลกๆจังอะ
เอ้ยปิดนาฬิกาปลุกเลยพี่กีด
โอเคปิดแป๊บปึ๊ด
รู้สึกแปลกๆจังเลยแฮะที่พวกเราจะต้องออกมาทำงานกะดึกแบบนี้อ่ะ
นี่ ใช่เพื่อน
อืม
อืม
ไปเปิดหน้าต่างก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เราเปิดหน้าต่างเพิ่มความสว่างไสวเปิด
ระบายอากาศหน่อยเพื่อนแล้ว
โอเ
ปึ๊บ
เลยสว่างมาก
ค
อุ้ย
มั้งนี่มืดสุดๆไป
เจอ
มืด
เลย
ต้นไม้
ตื้อเลยค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำงานน่าจะมืดอะเรากินอะไรก่อนดีไหม
ใจหมด ก็
นี
อะไรกิน
ดีนะ
่
บ้าง
มีแต่
ฉันเตรียมราเมงให้พวกนายดีกว่า
โอเค
มาม่
อ่ะ
ราเมง
า
ราเมงสุดอร่อยใส่ลงไปในไมโครเวฟปุ๊บ
หม่ำแล้วนะ
อุ่นก่อนอุ่นโอ้โหเดือดปุดๆเลยอ่ะ
โอ้ ปุดๆเลย
เหมือนน้ำมันเลย
กลิ่นหอมว่าแต่ชามเดียวกินสี่เหรอ
คนละชามไงเพื่อน
ไม่เราอุ่นคนละชามไง
คนละชามไง
อ๋อโอเคโอเคฉันนึกว่าพวกนายจะแบ่งกันกินน่ะ
แซ่บๆนะ
เอาล่ะ ตื่นและ ฉันตื่นเต้นมากเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ไปทำงานกะดึกกับคุณเกราะอ่ะ กินราเมงก่อน
เออ
สวบ
อิตาดากิมา
โอ้แซ่บ
ปู๊ด
เงินมีแค่นี้กินแค่ราเมงนี่แหละ
โอ้แซ่บมากพวกนายใส่น้ำปลาเพิ่มปะเนี่ย
อืม
ปะปะ
นิด
อืม
ปะปะถึงเวลาแล้วล่ะ
หน่อย
ไม่รู้ว่าจะได้งานหรือเปล่านะฉันส่งใบสมัครไปตั้งแต่เมื่อวานอะ
เขาต้องจ้างพวกเราสี่คนอยู่แล้ว
โอ้โหยังมืดอยู่เลยอ่ะฟ้า
ใช
กะดึกไง
่ วันนี้เมืองมันเงียบแปลกๆแฮะปกติจะต้องมีคนมาเต้นระบำรอบเมืองนะเนี่ย
อืม โอ้ย
เฮ้ย
ว้าย อะไรอะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันตาฝาด
ใครแอบมองอะ บ้าน 94 เนี่ยบ้านเนี้ย
เมื่อกี้ฉันเห็นน่ะเหมือนเป็นแครอทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหน้าตามันแก่มากเลย
หน้ามันแดงๆ มันโกรธ
เออ น่ากลัวจัง
ตัวอะไรแก่ๆ
บางทีอาจจะมีใครอยู่ตรงหน้าต่างก็ได้นะแต่ว่าเราอาจจะแบบมองผ่านแสงอะก็เลยเห็นร่างเขาแก่ๆไปเอา
อืม
โอ
รีบไป
ฉันว่าเรารีบไป
้
ที่
เถอะ
เขาอาจจะกินมะเขือเทศ
ตรงที่รับสมัครงานตรงนั้นดีกว่าปะ
นี่ไง ๆ ตรงนี้เปล่าเอ๊ะ
แล้ว รับสมัครสะดึกเลย
นี่ไงคุณกรอ
สวัสดีครับ
มีคนยืนอยู่จริง ๆ ด้วยอะ
เฮ้ยพวกนายมากันทันทีนะ
คือว่าพวกเรามาหางานนะครับผม
อ๋อ
ใช่
ใช่
งั้นพวกนายก็เริ่มคืนนี้เลยทำงานที่ร้านอาหารนะอย่าออกมาข้างนอกถ้าเกิดออกมาก็อย่าอยู่นาน
อ้าวทำไมอะครับมีอะไรอยู่ข้างนอกหรือเปล่าฮะ
เอาเป็นว่าจำคำที่ฉันบอกไว้แล้วกันแค่นั้นพอเข้าใจ
อ้าว รู้สึกแปลกๆแฮะ
รู้สึกว่าที่นี่จะมีอะไรแปลกๆตลอดเลยนะรู้สึกไม่
ไป
นั่นน่ะสิ
สบายใจเลยแฮะ
ใช่
งานเขาไกลๆไหมไม่ไกลเลยตรงนี้
ไปเถอะ งานของเราก็แค่
ไม่ค่อยโอเคกับที่นี่
ไปเสิร์ฟเลมอนเนดใน shop นี่ไง
โอเคร้านซอลสมาย
แค่ดื่มก็เปรี้ยวจนเสียวฟัน
เฮ้ย
เปรี้ยวยิ้ม
เปรี้ยวยิ้ม
เอ๊ะ
น่าจะเป็นที่นี่ปะ
น่าจะใช่นะ
ว้าว
เอ๊บ
あなたが新しい従業員ですね。
ฮ่า
อาชีพอะไร
ฮาชิมาเละ นี่พวกนายคงเป็นพนักงานใหม่สินะใช่
น่ารัก
วันแรกก็เหนื่อยหน่อยนะยินดีที่ได้รู้จัก
心配しないで、私が仕事のやり方を
ไม่รู้จักนะ
ไม่ต้องกังวลนะฉันจะสอนทุกอย่างให้นายเองแค่ตามมาแล้วก็ทำตามก็พอ
教えます。近くにいて、ついてきてください。
เริ่มแรกเลย
โอเค
เฮ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เขาสอนเราทำน้ำมะนาวล่ะ
โหข้างในมีคัพเค้กด้วยอะ
レモンを取って、機械に
โอ้มะนาว
อย่างแรกเลยนะพวกนายต้องหยิบมะนาวมาก่อนจากนั้นใส่ในเครื่องกลั่นแบบนี้
それから、ここからカップを取って、
แล้วก็เอาแก้วมาเติมให้เต็มง่ายใช่ไหม
カップを満たしてください。簡単でしょ。
ก็ไม่ยากนะ
โอ้ก็ไม่ยากเท่าไหร่
ง่ายมากเลย
ไปลองดูเพื่อน
ลองซิ
เฮ้ย ลองเลยลองเลย
一つ取って、
ก็แค่หยิบมะนาวมาใช่ป่ะ
電子レンジで温めてください。
แล้วต่อไปที่นายจะต้องเรียนรู้นะนั่นก็คือนายหยิบคัพเค้กมาอันหนึ่งและจากนั้นก็เอาไปเวฟ
อ่า
よし。ではテーブルを掃除してください。
โอเคเราพร้อมแล้ว
แล้วก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดด้วยนะโต๊ะพวกนี้มันสกปรก
終わったら私のところに戻ってきてください。
โอ้โฮ
ไม่ได้ลูกค้าเราไม่ชอบเลย
นี่เขากินแล้ว
โอ้โห
เข้าใจไหม
เขาคว่ำแก้วทิ้งเปล่าเนี่ย
อ่ะ
โอเคงั้นฉันเก็บก่อน
เราโต๊ะหนึ่งเราโต๊ะหนึ่ง
ถูถูถู ได้แล้วฝั่งนี้ด้วยถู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 อุ้ยมีปืนบนโต๊ะด้วยอะอะไรเนี่ย
เอาโต๊ะทำงานด้วย เฮ้ยของพวก
ว้า
เออ
ย
อะไร
หิวจังเฮ้ยพวกนายฉันเห็นภาพแปลกๆอีกแล้ว
อะไรเลย
อะไรอะ
อะ
อะไรอ่ะ
ไอ้กระต่ายหน้าแก่เมื่อกี้มันอยู่ตรงกระจกพวกนายไม่เห็นเหรอ
ไม่
ไม่เห็นน่ะนายเห็นคนเดียวเห
ไม่เห็นนะ
นี่พวกนายเอะอะโวยวายอะไร
รอ
นายตาฝาด
กันคลีนโต๊ะเสร็จหรือยังอะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
มาเราคุยกับเขาต่อ
私のシフトは終わりました。
นี่ฟังนะมันกะหมดกะของฉันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ร้านอยู่ในความดูแลของนายทำให้เต็มที่เลยเดี๋ยวพวกนายจะทิ้งฉันไว้คนเดียวเนี่ยนะไม่ยุติธรรมเลยอะ
これからこの店はあなたに任せます。そうですが、どんなことがあっても
ใช่แต่ว่าขอเตือนนะอย่าออกไปข้างนอกไม่ว่ายังไงก็ตาม
外に出てはいけません。どうしても出るなら、
แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็อย่าออกไปนานนักล่ะ
長く外にいないでください。また明日。
เอาอีกแล้วเหมือนพี่ก่อคนเมื่อกี้เลยอะที่เขาบอกเราอะขอให้โชค
อืม
เออ
ดีนะฉันไปละ
ใช่
มีอะไรก็ไปพูดให้มันหมด พวกนี้นี่
นั่นน่ะสิ
ไปไหนอะกลับบ้านเหรอ
เอาล่ะพวกเราต้องรอลูกค้ามานะ มีคน
อืม
รับลูกค้า1คนแล้วก็มีคนทำอาหาร1คน
いらっしゃいませ。
ดิฉันเซโดโซ
เออดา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 
เอาเลยดีครับ
เฮ้ยหวัดดี อุซากิ
อุซางิ
โอ้โอ้ฉันต้องการเลมอนเนด1แก้วแล้วก็ต้องการเป็นคัพเค้ก1อ่ะ
อุนะ
โอเคได้เลย้
โอเคไดๆๆ
อุชะ
เดี๋ยวฉันเวฟคัพเค้กให้นะ
งั้นฉันทำน้ำมะนาวให้
เดี๋ยวพวกเราทำให้นะครับรอสักครู่ โอเค
แต่น้ำมะนาวร้านเรานี่เปรี้ยวพิเศษนะเพราะมันบูด
ใช่ครับ
ฮะ
โอ้โห
นี่ดูดิเหลืองเนี่ย
เดี๋ยวบอกแบบนั้นเดี๋ยวเขาก็ไม่มาซื้อหรอก
น้ำมะนาว
ไม่ได้ยินหรอกน่ะ
โอเคครับเค้ก
เอาไปเลยอุซากิ ขอบคุณมากนะ ขอให้มีความสุขนะ enjoy งาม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 เลยจ้า
Enjoy ครับ
อร่อยอร่อย รอลูกค้าคนต่อไป
แซ่บอะเด้
นี่จริงๆคัพเค้กเนี่ยเราต้องบอกราคาลูกค้าไหมว่ามัน3 บาทอะแล้วก็เลมอนเนด4 บาท
โอ้
โหแล้วฝั่งนี้มีเมนูด้วยนะ
ลูกค้าคนต่อไป
เราสามารถขายเป็นโดนัทได้ไหมมีโดนัทหลายสีมากเลย
レモネードを一つ
เฮ้ย
เฮ้ย
お願いします。
ชิซ่า
ชิซะ
เขาเอาน้ำเลมอนหนึ่งอ่ะ
เอาเลมอนเนด1ครับ
อุ้ยน้องเขาน่ารักอ่ะเหมือนสิงโต
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะเหมือนสิงโตเลย
เฮิบ
อืมหัวมันปลา
เอาจัดการให้เขาเดี๋ยวนี้
จุ๊บแจงคั้นดีๆนะอย่าเอาเม็ดใส่ลงไปล่ะครั้งที่แล้วลูกค้าโวยวายเลยบอกว่าเม็ด
พี่เตรียมแก้วให้แล้ว
จริง
มันลงไปตั้ง 3-4 เม็ดติดคอเกือบตาย
อะไรนี่มันเครื่องคั้นเลยนะ
จวด
โอ้ดูท่ามันจะเปรี้ยวมากเลยนะใช่เปรี้ยวสุดๆเลยล่ะ
โอ้ย หวานครับผมหวาน
こんな時間にここで働くなんて。
หวาน
พวกนายเนี่ยกล้ามากเลยนะที่มา
あなたは
ทำไมอ่ะ
ทำงานที่นี่อ่ะ
勇敢ですね。
ฮะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องใช้ความกล้าด้วยเหรอ
หมายความว่ายังไงอะอะไรคือความกล้า
森の中で
นั่นน่ะดิ
人をさらう何かがいるって言われています。
ก็เขาว่ากันว่าด้านนอกมีอะไรบางอย่างลักพาตัวคนในป่าไปอะ
ลักพาตัว
แล้วก็
おやすみ。
ลักพาตัวฉันพูดอะไรแม่ไม่ได้หรอกไปก่อนนะ
อ้าว
อะ
อ้าว
ฮะ
เอาไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เอา
นี่หมายถึงอะไรอะมีคนลักพาตัว
หรือเปล่า
อืม
ใครบางคนเข้าไปในป่าเหรอ
อืม
บ้าไปแล้วอุ๊ย
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยอย่านะอย่านะอ้า
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่เสียงลูกค้าคนเมื่อกี้นี่
ใช่ใช่ใช่
อุ๊ย
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยมีเสียงกรี๊ดมาจากตรงนั้นอะไรอะ
อะไรอะไรแดงๆกันนั่นอ่ะ
อะไรแดงๆอ่ะ
เฮ้ย เป็นอะไรไหมครับคุณลูกค้า
เฮ้ย
ลูก
อะไรอ่ะ
ฉันว่านี่ไม่น่าใช่ลูกค้าแล้วนะ
ฉันว่าแปลกๆนะ
นั่นมันตัวบ้าอะไรกันอะ
เขามีหูด้วยเนาะเอ๊ะ
วาย
ว้าย
ไอ้หน้าแดงนั่นนี่หว่า
โอ้ย หนีหนีหนี
โอ้ยอะไรเราพวกเราเข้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 าประตูปิดปิดประตูปิดประตูปิดประตูอุ้ย
ปิดประตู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 
เขาเข้าร้านเราไปไม่ได้
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
โอ้
ไม่ได้ตัวบ้านั่นมันอะไรอะบ้าจริง ฉันว่าตอนนี้ฉันสติหลุดแล้วอะเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วใจเย็นๆนะทุกคนหายใจลึกๆอุ้ย
เออ
อุ้ย
ว้าย
อ้าว
อุ้ยอุ้ยไฟดับ
ไฟดับ
เฮ้ย
เออ
เนี่ย
มาไฟดับอะไรแบบนี้เข้าไปในครัวดีกว่า
โอ้ยหนีหนีเข้าครัวเข้าครัว
ฉันแอบมุมเลย
ฉันก็แอบอยู่ในครัวเหมือนกันหัวใจฉันเต้นแรงมากอะ
ขอแอบตรงนี้นะ
มันคงมองไม่เห็นเราหรอกมั้ง
ตึกตึก
ก็ขอให้มองไม่เห็นเลยนะ
ใช่มันมองไม่เห็นเราหรอก
ดีนะฉันเอาไฟฉายมาจากบ้านอะ
ฉันก็เอามาเหมือนกัน มันไปหรือยังอะมันไปหรือยัง
ไม่รู้
ไม่รู้
มองไม่เห็นนะ
ฉันก็ไม่เห็นตัวมันแล้วนะตอนเนี้ย
ไปยัง
เฮ้ยมันอยู่หน้าประตู
อะไร
เฮ้ยมันมาแล้ว
เปิดประต
ว้ายู ต้องของนะเพื่อน
เฮ้ยมันจะเคาะประตู
ทำไงดีอะ
ไม่รู้
ออกไปนะ
ออกไป ออกไป
อุ้ย
เฮ้ยได้โปรดหยุดสักทีหยุดสักทีฉัน
เออ
หยุดของเดี๋ยวนี้
ปวดหัวไปหมดแล้วเอาภาพไอ้บ้าๆนี่ออกไปจากหัวฉันฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ มันน่ากลัวจนเข่าอ่อนเลยเนี่ย
โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว
ว้ายอุ้ยอุ้ย
เป็นลมดีว่ะ
เอาเป็นลม
เออ
อ้าว
อุ้ยอ่ะ
เมื่อกี้ฉันสลบไปอะ
มันจบแล้วเหรอ
งานกะของเราจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วมั้ง นี่เราหลับจน เลิกงานอะ
โอ้โหแสดงว่าลูกค้าไม่เยอะ
โอเค กะของเราจบเรียบร้อยแล้วพวกเรารีบกลับบ้านกันดี
อืม
โอ
กว่านะฉันจะไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ
้
เออมันก็ไม่อยู่ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
ฉันด้วย
เออไปไปเราทิ้งทุกอย่างออกจากหัวไป
ทำไมหัวหน้าเราไม่เคยบอกเลยว่ามันมีเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยปิดร้านก่อน
ใช่
ปิดตู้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 
โอเค
เดี๋ยวมีคนมาขโมยของ
เออ
ล็อกให้เรียบร้อยนะจุ๊บแจงโอเค
เรียบร้อย
กลับบ้านกลับบ้าน
ไปกันเถอะเพื่อน ไปนอนนะ
ฉันอยากกลับบ้านฉันอยากลืมเรื่องทุกอย่าง
นี่
แล้วก็มาถึงวันที่สอง โอ๊
ในเวลาทำงานของเราอีกแล้วอะ
ยเอาอีกแล้ว ฉันบอกให้นายส่งใบลาออกแล้วใช่ไหม
อ่า ลืม
แล้วเรา
ใบลาออกยังอยู่ในกระเป๋าจุ๊บแจงอยู่เลยอ่ะเธอลืมหรอ
หมดเลยเนี่ย ไม่มีใครจำได้เลย
แล้วเราจะกินอะไรเพื่อถ้าเกิดลาออกอ่ะเอ้ยใครเขาร้องไห้ข้างนอกอ่ะ
เปล่านะ
ใครมาร้องไห้เวลานี้
ฉันก็ได้ยินเสียงร้องไห้เหมือนกันอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้เนี่ย
เฮ้ยเป็นอะไรหรอ ร้องไห้ทำไมหรอเจ้าหนู
は、私の友達、
ฉันชื่อ chiikawa เพื่อนของฉันชิคาบุหายตัวไป
チーカブがいなくなったの。お願い、
ได้โปรดช่วยตามหาเขาหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ
彼を探すのを手伝ってくれますか？
แต่ว่านี่มันดึกมากๆแล้วนะมันอันตรายเกินไปอะที่จะไปตามหาฉันคงไปตอนนี้ไม่ได้หรอก
เออ
แต่ถ้านายต้องการแล้วก็มารอกับฉันที่ร้านน้ำมะนาวก่อนได้มาแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาเพื่อนนายก็ได้เขาอาจจะโผล่มาในร้านก็ได้นะ
うん。
อืม
เออ
ก็ได้
เอาเขาแซงนำหน้าเราเลย
อย่าร้องไห้นะหนู
ไปเถอะ ฉันกำลังมองดูอยู่ว่าไอ้กระต่ายหน้าแก่นั้นมันจะตามฉันมาอีกไหมอะ
ใช่ไอ้หน้าแดงๆกันน่ะ
น่า
ระวังไอ้นี่ก่อนดีกว่ามันจะกลายร่างไหมเนี่ย
เอ่อมันคงไม่ใช่ตัวนั้นหรอกมั้ง
ไม่หรอกอันนี้มันเป็นเจ้าหนูน้อยธรรมดาธรรมดา
ไปไปไปลูก
ใช่ตัวคนเล็กก็ตาย
เข้าไปในร้านมะนาวเปรี้ยวจี๊ด
ร้าน
เขียวจนเหงือกติดฟัน
เปรี้ยวยิ้ม
ใช่เปรี้ยวยิ้มนะ
กินมันติดเหงือก กินเผือกติดมะนาว
เอ้ย
ทำไมต้องติดมะนาวด้วยล่ะ
เปิดเลยร้านของเราเปิดเรียบร้อย
เชิญครับ
เอาล่ะ
เอาล่ะพวกเรามาถึงแล้วยังไงรอพวกเราทำงานก่อนนะขอให้คืนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆแล้วก็อย่าให้มีอะไรแปลกๆเลย
彼は
เฮ้ย
ここにいないの？
เฮ้ยเดี๋ยว
เข้า
そうだ。
เขาไม่อยู่หรอกนะ เออฉันก็กำลังจะถามอยู่เลยว่าวันนี้หัวหน้างานของเราไม่มาเหรอ
今夜はレモネードとカップケーキのお手伝いをします。
คืนนี้ ฉันช่วยพวกนายได้นะเรื่องมะนาวหรือกับคัพเค้กอะไรเนี่ย
โอ้
ไม่เป็นไรนายแค่รอตรงนี้ก็พอเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง
อ๋อ อยู่นั่นแหละ อืม
เดี๋ยวฉันจะเป็นฝ่ายทำมะนาวนะส่วนวันนี้จุ๊บแจงทำคัพเค้ก
โอ้ยลูกค้ามาแล้วหลอมแหลม
ได้
น่ารักคุณลูกค้าสวัสดีครับ
ลูกค้าชื่อหลอมแหลมหรือเปล่า ขอน้ำเลมอนหนึ่งแก้วครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะพวกฟังนะคืนนี้อย่าออกไปข้างนอกล่ะเพราะว่าสัตว์ประหลาดในป่าตอนนี้มันมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเลยละฮะสัตว์
ฮะ
สัตว์ประหลาดในป่า
ประหลาด มาถึงอะไรอ่ะ
นี่หมายความว่ายังไงหรอ
คืออะไร
แค่อยู่ข้างในก็พอเพื่อนพวกนายรู้แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
เอ้าทำไมเขาออกไปไหนมาไหนได้แล้วเราต้องอยู่แต่ด้านในอ่ะ
เงี้ย
นั่นน่ะดิทุกคนออกแล้วก็เดินแบบเฉิดฉายอะแต่พวกเราไม่ได้ไปไหนเลย
อ่า จริง ฉันก็อยากออก
อืม
อืม
เพ
หรือว่าพวกเราเป็นกระต่ายน่ากินสุดเซ็กซี่
ราะเราเป็นพนักงานน้ำมะนาว
ไม่หรอก
มา
จริง
เอาแก้วใส่เข้าไปแบบนี้
เอา
<coughs> เออช่วย
คุณเลโก้หลอมแหลม น้ำมะนาวครับ
เรียบร้อย น้ำมะนาวพร้อมเสิร์ฟครับคุณหลอมแหลม
หลอมแหลมคุง
เชิญครับ
โดโซ
เปรี้ยวดีจนเสียวฟัน ขอบคุณมากนะ ขอให้พวกนายโชคดี
เปรี้ยวจัดเลยน่ะ
bye bye ครับ
もっとたくさんの
บ๊ายบายฮะ
生き物たちが
มีพวกสัตว์ประหลาดเยอะมาก
地下にいる。
นี่ฉันว่านี่มันแปลกเกินไปหน่อยไหมในเมืองนี้มันไม่ควรมีอะไรแบบนี้สิ
อืม
เออ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
ミミック、
ไหน
เอ้า
โอ้โหตัวเล็ก
戻ってきたのね。
ชิคาบู
อันนี้ชิคาบู
กระเปียกกระเดียว
ชิคาบูนายกลับมาแล้ว
โอ้โหไม่น่าหาไม่เจอตัวเล็กขนาดนี้
เอ๊ะ นี่เหรอเนี่ยชิคาบูอ่ะ เฮ้ยแบบนี้ชิคาว่าก็คงมีความสุขมากๆที่เจอเพื่อนแล้ว ฉันไม่ได้หายไปไหนสักหน่อย
โทรศัพท์ดัง
แปลกจังเลยนะอยู่ดีๆมีใครโทรมา
เวลานี้เนี่ยนะ
กริ๊งกริ๊ง
รับสิ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
ฟังให้ดีๆนะ คืนนี้มีสัตว์อันตรายหลุดอยู่ในป่า
ฮะ
อะไรอ่ะ
มันหมายความว่ายังไงเหรอครับนี่น่าจะเป็นเสียงคนที่มาซื้อเมื่อกี้
อะไรนะ ตัวมันเล็กๆมีขนสีน้ำตาลและสีขาวโปรดอย่าเข้าใกล้มันอยู่แต่ในร้านเท่านั้นนะ
ฮะ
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 อ้าว
ฮะ
ตัวเล็กๆขาวน้ำตาลตะกี้เอ้า
อาม่า
เออ
เออ
ตัวสีน้ำตาลกับตัวสีขาวอย่าบอกนะว่าไอ้สองตัวเมื่อกี้อะ
ไอชิคาบูตะกี้นะ
ชิคาว่าชิคา
ไม่นะ
ต้องไปอยู่ชิคาว่าแล้ว
เดี๋ยวชิคาวะกำลังเป็นอันตราย
ชิคาวะ
เราต้องออกไปตามเขาอะ
ชิคาว่า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาหายไปแล้วเพื่อน
ให้ตายเถอะเสียงกรีดเมื่อกี้ เราต้องรีบไปตามหาเขาด่วนตอนนี้เราอาจจะช่วยทัน
แล้วเราจะ
มันไม่ทันแล้วเหรอ
เอาที่ไหนอ่ะ
เราอยู่นี่ก่อนเราอยู่นี่เรามาช่วยที่ไหน
ที่ไหนอะ ไม่รู้อะ
เราลองแบบตรวจสอบสิ
ชิคาวะชิคาบู
ชิคาวะ
พวกนายไปไหนอะ
ชิคาว่าอยู่ไหน เฮ้ย
เราต้องหาเบาะแสรอยเท้าอยู่นี่
ไม่เพื่อนรอยเท้า
รอยเท้า
ตามรอยเท้าไปเพื่อน
นี่รอยเท้าตัวอะไรเนี่ยหมาหรือเปล่า
เออเหมือนหมาเลย
กระต่ายไงกระต่ายอะ
ขา ขาเขาสั้นนะแต่เขาโดดไกลไกล
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมรอยเท้ามันหมดอยู่แค่นี้อะมันไม่มี
จุ
ใช่เพื่อน
แล้วอะเพื่อน
นั่นน่ะสิ
เขาบินหรือเปล่าเพื่อน
ทาง
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไร
พุ่มพุ่ม
พุ่มหญ้าพุ่มหญ้าตัวนี้
มันเกิดอะไรขึ้นในพุ่มหญ้าฉันได้ยินเสียง
ไป
โอ้
โอ้โหหัวใจเต้นตึกตักตึกตัก
เช็คพุ่มดิ เช็คพุ่มดิเช็คพุ่มดิ
ฉันขอเช็คพุ่มหน่อยนะ
ใครเช็คอ่ะ
เดินเข้าไปเหรอ
ข้างหลังเป็นไงบ้างจุ๊บแจงมีอะไรไหม
ไม่มีนะเช็คก่อน เอ๊ะ
ไม่นะ
โอ้ย
แมงสาบเหรอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย หน้าตามันเหมือนอะไร
ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนอะไร
เอ้ยหนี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 มัน
ช่วยด้วย
อ้าว
กัดมันกัด
หนีเข้าไปในป่าหนีเข้าไปในป่า
โอ๊ยเจ็บ
ป่าไหนเข้าถ้ำเข้าถ้ำเข้าถ้ำหนีเข้าถ้ำ
เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันเหมือนแมลงสาบมนุษย์ต่างดาวมันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร
มันแมงสาบมันเนอะ
ไม่รู้
เข้าไปในถ้ำเข้าไปในถ้ำ
โอ้
โอ้โหเราทำได้
มันไปแล้วอะ
เดี๋ยวนะตรงนี้มันมีถ้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
จริง
เออ
เมื่อกี้เกือบไปแล้วอะไอ้พวกนั้นหายไปหลังจากที่พวกเรามาอยู่ใกล้ถ้ำอะ
สำรวจถ้ำก่อนไหมเพื่อนมีอะไรข้างในเนี้ย
โอเคฉันเปิดไฟให้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ชิคาวะ
ชิคาวะ
โหนอน
เอ้ยชิคาวะนอนหลับอยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้หลับหรือ
อย่านะ
สลบ
ลุกขึ้นสิเราต้องออกไปจากที่นี่กัน
ไม่มีเสียงตอบรับเลย
ไปเช็คชิคาว่าก่อน
ไปดูเขาไหม ชิคา
ชิคาวะ
ดูเขาดูเขา
วะ
ชิคาวะมีปืนด้วยอะ
ชิคาบุม
ว่าเธอโอเคไหมเช็คก่อน ตัวเย็นหรือเปล่าเนี่ย
ชิคาว่า
นี่ได้โปรดอย่าตายนะ
อ้าวตายเลย
วายตายแล้ว
เฮ้ยแต่มันมีหนวดอ่ะ
ไม่นี่มันสายเกินไปชิคาวะตายแล้ว
ชื่อว่าตากัน
ไม่นะชิคาวะ
โอ้ my
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ
god
้
ด้วยพลังของฉัน
เฮ้ย
ฉันจะกินแก
โอ้
ว้า
โอ้โหกล้ามโตโอ้
ย
กายล่าง
โหกล้ามใหญ่
โอ้โห
ชิคาบูกล้าม
ไม่นะ นี่มันปลอมตัวมาตลอดเลยเนี่ยพวกเราต้องวิ่งก่อนที่มันจะฉีกเราเป็นชิ้นๆโอ้
คือ mimic เหรอ
เอาวิ่งแล้ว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 โอ้โหอย่างกับหมาป่านั่นน่ะ
โหน่ากลัวเลยไปละบาย โอ้โห เอาจริงๆนะนี่กับแพนด้ากล้าม
โอ้โห
หนีมาแล้วเพื่อน
มันตามมานี่มันเป็นเกมน่ารักจริงเหรอ
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
โอ้มันย้ายใหญ่
มันเดินตามมาอย่างต่อเนื่องไปแล้วเพื่อนไปไปไป
เฮ้ย มันสุดแค่นี้เพื่อนแต่เราต้องวิ่งไปทางอื่นมันสุดแค่นี้
แล้วเราจะวิ่งไปทางไหนอะ ไปหลังลานนะ
โอ้ยมันตามใครมันตามสล็อตเหรอ
สวยแล้วมันตามฉันมาดิ
เราจะเอาชีวิตรอดยังไง
ไม่รู้ ข้ามไปได้ข้ามไปได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่นะ
กลับเข้าถ้ำ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
แล้ว
เราเดินตรงไปไม่ได้เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆ
โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ฉันได้งาบแกทั้งทีอ้าว
เฮ้ยมีปีกด้วย
มันวิวัฒนาการเหรอเอาบินไปไหนอ่ะ
ฮะ
ฉันจะไล่ล่าตามหาแกทุกที
มันบินได้ด้วยเหรอ
มันบินได้
เดี๋ยว
นี่มันแฟนตาซีเกินไปหรือเปล่านี่มันการ์ตูนน่ารักจริงไหม
ใช่
เอออยู่ดีๆก็มีปีก
ฉันว่าเรากลับเข้าไปใน store ดีกว่านะเพื่อน อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วถ้ามันบินได้แบบนี้มันสำรวจแล้วก็หาพวกเราเจออย่างง่ายดายอะ
น้องน่ารัก
อุ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพวกนายคิดมากไปเอง
ฮัลโหล แค่เสียง
รีบเข้าไปเถอะ
จำได้ไหมมีคนโทรมาบอกเราว่าให้เราอยู่แต่ใน store ไว้อะ
จริงแต่เราไม่อยู่เลยไง
โอเค มันน่าจะไปแล้ว
เรามันจะมีคน
เห็นไหม ที่เขาเตือนว่าเราอย่าออกไปข้างนอกนานอ่ะพวกปีศาจมันออกอาละวาดเต็มไปหมด
งั้นเราล็อกประตูด้วยเลยดีกว่า
อ้าว
เดี๋ยวฉันล็อกเอง
เราเขาบอกให้เราล็อกแล้วกลับบ้านนะ
เออเราจะอยู่ในนี้ทำไมอะเรากลับบ้านได้อะออกมาออกมาออกมา
กลับมา
โอ้ยฉันเกือบไปแล้วเมื่อกี้เราน่าจะเกือบขังตัวเองไว้อยู่ในนี้แล้วอะเนาะเพื่อน
เออเดี๋ยวเผื่อปีศาจมันจะมากินน้ำมะนาวทำไง
โอ้
ปะ
ไปเถอะ
มันหิวเหรอ <chuckles>
กลับบ้านดีกว่า
และแล้วก็มาถึงคืนที่3
ยังมี3คืนอีกนะ
ทำงานให้ครบเดือนเลยมั้ง
เออ
อีกคืนนึง
โอ
โอ้ย้ฉันยัง
ไม่อยากไปทำงานเลย
นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานน่ะฉันคงไปทำงานเฉยๆไม่ได้แล้วอ่ะ นี่เราตรวจดูแถวๆนี้ไหมว่าพวก chiikawa เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไปหาหัวหน้าเราดีกว่า
เราลองไปบ้านชิคาวะดีกว่า
จริง
บางทีพวกปีศาจอาจจะทำสัญลักษณ์หรืออะไรไว้ในบ้านเขาอะ นี่ไงนี่ไง
นี่ไงบ้านฮาชิวาเระนี่ไงหัวหน้าเราไปหาเขาก่อนดีกว่าเขาเป็นไงมั่ง
อาชีวเรเฮาส์
ฮาชิวาเระ
อยู่ไหมครับ
อยู่เปล่า
อยู่ไหมครับ
เคาะประตูเคาะประตูเคาะประตู
ก๊อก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 ฮาชิวาเระอยู่หรือเปล่าครับ
บ้าน 104
ฮาชิวาเระเอ้า
มันไม่ตอบอะ
อ้าว
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเลย
เอา
เงียบแปลกๆนะ
แล้วนายปีนบ้านเขาทำไม
จุ๊บแจงไปขึ้นมา
อ๋อ
จุ๊บแจง
เปิดเลยเพื่อนงั้นเปิดเลย
เราเปิดประตูนะ
ไปเลย
กระทืบ
ชนเลยเพื่อนชนชน
อ้าว
โอ้โหเสียงดังมาก
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮาชิวะเระ
ตุ๊กตาหมียังอยู่เลยอะ
บ้านเขาโดนรื้อหมดเลยไม่เหลือเลย
มีกระดาษโน้ตด้วย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
กระดาษเราเขียนว่าอะไรอะ
ว่า
お店のマフィンの在庫が少なくなってきました。
ตอนนี้มัฟฟินในร้านใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
今日は店の裏にある巨大なマフィンへ
วันนี้ฉันจะไปเก็บมัฟฟินที่ใจแอนมัฟฟินหลังร้านนะเพื่อน
チーカオを集めに行きます。
ใจแอนมัฟฟินที่อยู่หลังร้านเหรอ
งั้นเราต้องไปหาไหม
งั้นเราคงต้องไปหาเขาที่นั่นแหละ เร็วเถอะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอันตรายตอนนี้เรายังช่วยทัน
อืม
แล้วเราไม่กลัวนะว่าเราจะเป็นอันตรายบ้างเลย หุ้ย
เฮ้ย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 อะไร
ว้ายอะไร
เฮ้ยเอา
ว้าย
ล
อะไรอะ
เฮ้ย
าบูบู
ไม่ใช่
ตกอ๋อไม่ใช่ลาบูบูเหรอ
เอาหายตัวไปแล้ว ที่นี่มันมีพวก doppelganger ปีศาจแปลงกายเยอะมาก
ไอ้พวก mimic
เขาจะไปเก็บเห็ดเหรอ
ใจแอนมา เก็บมัฟฟิน
ไปเก็บหลังร้านเป็นมัฟฟินที่สามารถเก็บได้เลยเหรอมันงอกออกมาเป็นต้นมัฟฟินเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมีสอง
ทางไหน
เฮ้ยมีสองทางที่เราจะต้องเลือกไปทางไหนอะ
ทาง ขวา
ขวา
ไจแอนมัฟฟิน
โอเค ขวา
ขวา
ซ้ายนี่คือทางที่เราไปเจอถ้ำปะ
เฮ้ย
ใช่เอ๊ะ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 
เอ้ยทำไมไฟมันกระพริบปิ๊บปิ๊บ
ร้านเราไฟกระพริบ อ้าวดับไปแล้วด้วย
เราไม่ฉันไม่เข้าร้านนะงั้นน่ะ
ใจเย็นๆเพื่อนพวกเราต้องเดินต่อไปตอนนี้เพื่อนของเรากำลังเป็นอันตราย
โอเค
ทางขวานี่แหละนะจะถูกต้องแล้วนะ
อย่างมันก็มีโคมไฟตรงนี้
ใช่ก็เราตามแผนที่มาแบบเป๊ะๆเลยอะ
พวกเราใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวไป
อืม
เฮ้ยโอ้โหนี่ไงใจ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
ใจแอน
แอนมัฟฟินจริง
ของแท้
เบลเลอร์เลย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราทีช่วย
คนนู้น
นู่นเขาโดนขังเขาโดนขังนู่นเขาโดนขังอยู่นู่น
ด้วย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมใจ
เอ้ ย
เต้น
ว่าแล้วเชียวทำไมนายไม่ทำมาทำงานเลยอ่ะนายโดนขังแบบนี้เหรอ
เกิด
อา
ก็เลย
อะไรขึ้นฮาชิวาเระ
ชีวะเล็กนายเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
時間がない。
ไม่มีเวลาจะอธิบายแล้วช่วยเอาฉันออกไปทีนะ
とにかくここから出してくれ。
โอเครีบเอาออก
お願い、
เฮ้ยพวกนายรีบช่วยแล้วเดี๋ยวฉัน
急いで。あの
นาย
ดู
化け物が
ช่วยแล้วฉันดูให้
ต้นทางให้มีอะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวทำไมหัวใจฉันเต้นอ่ะ
戻ってくるかもしれない。
จะช่วยอยู่
เร็ว
กำลังแหวกแหวก
เออ
หน่อย
แหวกอยู่แหวก
ได้โปรด
もっと早く。
แหวกมาเร็วเพื่อน
เร็วฉันได้ยินเสียงมันด้วยนะ
แป๊บนึง มันแข็ง
มีตัวอะไรมาไหมว้ายข้างหลัง
เอา
เอา
ข้างหลัง
อะไรเฮ้ย
มันมาแล้ว พวกเราต้องได้ไปเดี๋ยวนี้ มันกลับมาแล้ว
ว้าย
อาชิวะเละรับบาปของเท่าไป
ว้าว อะไรเนี่ยที่ว่าแล้วนายเดินสิ
คิดว่าเละนายเอาไปเลย
มันตามแต่สล็อตมันตามแต่สล็อต
เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆ
มันตามสล็อต
แล้วมันตามฉันไม่เท่าไหร่นะพวกนายดูกรงที่พวกมันมีแขวนอยู่ตรงต้นไม้สิมีครบจำนวนพวกเราเลย
โอเค
อ๋ออันนี้คือพี่กิตเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่
พี่กิต
<laughs> ออกไม่ได้ด้วย ออกไม่ได้
<chuckles>
เข้าไปทำไมเล่า
เอากลัว
เอ้
แล้วนายจะตามฉันมาทำไมล่ะไอ้บ้านี่
ฉันปีนต้นไม้แล้ว ฉันไม่สนแล้วฉันปีนต้นไม้อยู่ข้างบน
<chuckles>
เอาจริงๆหน้าตามันก็คล้ายๆกับสล็อตตัวบึกเหมือนกันนะเนี่ย
มันเหมือนแค่
เหลือเวลา 18 วิ
มันเหมือนหมากล้ามที่เปลี่ยนหัว
ใช่
อุ้ยจากแต่ก่อนตอนที่มันตัวจิ๋วๆมานี่ฉันแทบจะมองไม่ออกเลยว่าสภาพแต่ก่อนมันเป็นยังไง ฉันจะติด
4 วิ
ฮ่าฮ่าเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมาย
เอาหาย
มันไปแล้ว
เอา หายไปแล้วอะ
สแวร์บีลง
มันหยุดแล้วเพื่อน
มันหยุดไล่ตามเราแล้วแสดงว่าเราก็รอดแล้วอะดิ
อืม
พวกเรารอดแล้วพวกเรารอดแล้วเพื่อนพวกเรารอดแล้ว
เย้
คนรอดในคืนนี้
คุณเอาชีวิตรอดในคืนนี้ได้สำเร็จ แต่ฝันร้ายยังไม่จบ
อ้าว
แสดงว่ามีตอนต่อไป
ว้าว
ว้าวสนุกมากเลยอ่ะทุกคนจากการ์ตูนแบ๊วๆที่เราเคยดูนะตอนนี้กลายเป็นการ์ตูนแบบ ล่าท้าผีของจริงน่ากลัวมากแต่ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
บายบาย